ที่บ้านเกิดพระยาพิชัยดาบหักบ้านห้วยคาตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์พระปัญญากรโมลีเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ประธานมูลนิธิพระยาพิชัยดาบหักนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนางวันธนาพ่วงบางโพนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์รวมพิธีบวงสรวงพระยาพิชัยดาบหักเพื่อเปิดโครงการพัฒนาพื้นที่ตามผังเมืองรวมชุมชนพิชัยอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ในหมู่ที่สี่และหมู่ที่หกบ้านห้วยคาตำบลในเมืองอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์บนเนื้อที่ประมาณสามร้อยยี่สิบเจ็ดไร่พัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อไป ที่ลานสแกกรังเทศบาลเมืองอุทัยธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนายอลงกตวรกีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานจัดกิจกรรมรณรงค์ล้างตลาดทั่วไทยป้องกันโรคและกิจกรรมจิตอาสากวาดถนนเพื่อให้ประชาชนนั้นได้มีตลาดสดที่สะอาดเกิดความตระหนักในการดูแลสุขภาพอนามัยส่วนบุคคลและยังเป็นการห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยโดยมีปลัดจังหวัดอุทัยธานีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรหารือข้อราชการอย่างไม่เป็นทางการร่วมกับนายสุวนัยตุลยภักดิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนในกิจกรรมสภากาแฟครั้งที่สองณศาลจังหวัดพิจิตรสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการรวมทั้งติดตามความคืบหน้าโครงการต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาจังหวัดพิจิตรสำหรับการจัดกิจกรรมสภากาแฟครั้งต่อไปกำหนดจัดในวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปิดท้ายกันที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตรนายชัยยาสมทวินปลัดจังหวัดพิจิตรเป็นประธานการประชุมซักซ้อมแนวทางการคัดเลือกผู้ประสงค์จะจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลตามที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นได้กำหนดโดยเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลบัญชีสำรองของจังหวัดพิจิตร ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการสลากคงเหลือในกรณีต่างๆให้แก่ตัวแทนจำหน่ายในความรับผิดชอบของจังหวัดพิจิตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้จังหวัดพิจิตรจึงมีความประสงค์จะขึ้นบัญชีสำรองตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดพิจิตรเพื่อนำไปขายส่วนภูมิภาคจำนวนหนึ่งร้อยรายโดยมีอายุของบัญชีสำรองสองปีหรือเมื่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีหนังสือแจ้งให้เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น